ฝูงวัวผสมบาร์มันกับบาซิน ตอนนี้ฟาร์มรวมมีประมาณสิบเจ็ดสิบแปดตัวอยู่ในท้องอีกเจ็ดแปดตัว ขอให้คลอดแบบปลอดภัยอย่ามีอะไรเลยนะคะ สาธุ มีชื่อทุกตัว มีชื่อ อีไหมอีแดง อีนาค อีทอง อีผอม อีเพชร อีคูณ อีขาว อีลัง แล้วก็อะไร ให้พร้อม ไอ้ลูกทุ่ง ให้หมอก ให้ขาว ให้อะไรอะ ไอ้อะไรอีกอะ ไม่รู้จำไม่ได้ต้องถามพี่ไม้กับพ่อนะจ๊ะ ไอ้เข้ม ไอ้เบิ้ม ไอ้ อ้าวมาฉี่โชว์อีกแล้ว ห้องน้ำก็มีไม่เข้านิสัยไม่ดี เป็นวัวไม่มีมารยาท อุ้ย ตกใจนะ กินก็กินดีๆสิ เอาช้อนส้อมด้วย ช้อนก็มี จานด้วย มากินอย่างนี้ไม่ได้นะ กินกับปากเนี่ย ต้องใช้มือกิน อยู่คนเดียวอยู่ลำพังวาวี ไม่มีใครจะเดียวได้วาวี ฝากกดไลค์กดติดตามให้สมฤทัยฟาร์มบ้านสวนด้วยนะคะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่จน ไม่ตายสาธุ